แล้วพี่จะเอารูปหนูไปขายเหรอ
ใช่ใช่ครับ
ไม่ได้ฮะไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ฮะ มันมันไม่ได้จริงๆฮะดูขอได้ไหม
ถ้าเราบอกคนอื่นอ่ะจะให้เราบอกคนอื่นหรือว่าจะให้เรารู้กันสองคน
จะไม่บอกใครว่าพี่เห็นหน้าหนูอะ
สัญญาครับว่าจะบอกทุกคนเลย
เอ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวใครวะ ใครวะเนี่ย เอาใส่ใส่หน้ากากทำไมครับ
โดนนะฮะ
ฮะ โดโดดหะคืออะไรครับแปลว่าอะไรครับ
เย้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 
พี่เป็นใครฮะ
ไม่คุณอะเป็นใคร
พี่อยากเป็นใครมันยืนตรงนี้ได้ยังไง
คุณอะเป็นใคร
แล้วพี่จะเอารูปหนูไปขายเหรอ
ใช่ใช่ครับ
ไม่ได้ฮะไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ฮะ มันมันไม่ได้จริงๆฮะ
ทำไมครับ ก็เราเห็นหน้าคุณไง
มันแล้วพี่จะเอาไปขายทำไมอะแล้วพี่จะเอาไปบอกคนอื่นทำไมอะ
อ้าวแล้วได้คนอื่นเขาได้รู้ไหมว่าหน้าคุณเป็นไงเวลาคุณไปแบบทำอะไรไม่ดีอย่างเงี้ย
ก็มีแต่หน้าเนี่ย นี่ไงหน้าหนูพี่ก็ดูพี่ก็ดูหน้าหนู
แล้วทำไมต้องใส่หน้ากากอ่ะ
แล้วถ้าเป็นเหตุผลส่วนตัวได้ไหมอะ
อ่ะเราถ้าเราถ้างั้นเรารู้กันสองคนได้ไหม
ไม่ได้ต้องเหตุผลส่วนตัวก็ดูสองคนไม่ได้
อ้าวก็ก็บอกได้ดิก็รู้กันสองคนไม่งั้นเราก็บอกคนอื่นนะ
ไม่เอาฮะดูขอได้ไหม
ถ้าเราบอกคนอื่นนะจะให้เราบอกคนอื่นหรือว่าจะให้เรารู้กันสองคน เฮ้ยมึงจะไปด่าเขาทำไมเฮียอะไรล่ะไอ้สัตว์
ดูสองคนแน่ตา
โง่จังวะ ใช่ครับ ไอ้ควายเอ้ย
ไม่บอกหรอกแต่แต่พี่ หนูบอกไม่ได้อะ
ก็บอกได้เราก็บอกคนอื่นนะถ้างั้นอะ
ไม่ไปเอาไปเอาไปเอา
เราก็เลยบอกคนอื่นว่าคุณผมสีอะไรและหน้าตาคุณเป็นยังไง
แบบนึง ไม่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 โอ้พี่เอาคุยกันก่อนสิ เอางี้พี่อยากได้อะไร
จะยังไงครับ
เอาเอาเอางี้ดีกว่า
ก็บอกเหตุผลมาทำไมต้องใส่หน้ากาก
หนูบอกไม่ได
ขอบคุณทุก sub ทุกบินนะครับแล้วก็ส้ วัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมแล้วก็พี่ดาวทุกคนนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวปิดแชทให้
ก็นี่หน้าหนูไงใครถามก็บอกว่านี่หน้าหนูไง
โอเคงั้นเราโพสต์ลงรูปโพสต์รูปลงทวิต
โอ้จะบาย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 โอ้โห โอ้มันใจร้ายเกินไปแล้วนะที่พี่จะเอาอะไรเนี่ย
ก็อยากรู้ไงว่าทำไมต้องใส่หน้ากาก
มีคนส่งพี่มาสืบใช่ไหมดิ
สืบอะไรเราเก็บรถเฉยๆเราต้องสืบอะไรเราแค่มาเก็บรถเราก็เห็นคนลงเข้ามาแล้วก็เดินเข้ามาหานี่ไงเราสืบอะไร
โดเด ดูดีระแวงระแวงอยู่ช่วงนี้ แต่พี่อย่าไปบอกใครได้ไหมสัญญาสัญญากับหนู
ไม่ เราจะบอก อ่าเราเราเห็นเป็นคนที่เท่าไหร่เราเห็นเป็นคนที่เท่าไหร่
แล้วหนู คนที่ สามหรือสี่
นอกนั้นไม่ใครบ้างคนในครอบครัวเหรอ
ใช่ฮะ
อ่ะแสดงว่าเราก็เราก็เห็นโดยที่เราไม่ใช่คนในครอบครัวคุณนะดิ แสดงว่าถ้าไม่ใช่ในครอบครัวเราก็เป็นคนแรกที่เห็นปะ
ใช่ฮะ
ใช่ไหม
น่าจะใช่นะ
อ่ะสรุปว่าได้ไงครับจะบอกไหมถ้าไม่บอกเราก็แบบเราจะไปบอกคนอื่นต่อนะ
แล้วพี่จะเอาไปบอกคนอื่นทำไมอ่ะ
ว่าหน้าของหมาเนี่ยเป็นไงหน้าของคนที่ใส่ชุดโกโกวาเนี่ย
โอเคโอเคครับ
เอ้ย เดี๋ยวก่อนดิไม่มีจริงๆใช่ไหม
ใช่เราไม่มีหรอก ใช่ครับเราไม่มี
ไม่มีเหรอ
ใช่
ไม่มีจริงแน่นะ
เราไม่มีหรอก
ไม่มีจริงๆแน่นะ
ใช่เราไม่มีครับ
อย่า
อ้าวอะไรอ่ะก็เราไม่มีไง ทำไมอ่ะก็เราก็ไม่มีไง
โดเดไม่มีก็ไม่มี
ครับไม่มีไม่มีอยู่แล้วไม่มีจริง
พี่จะพูดซ้ำทำไมครับพี่ไม่มีอ่ะ
ๆก็ไม่มีไง
ก็ไม่พูดซ้ำแล้วมันน่าสงสัยอ่ะรู้หรือเปล่า
เอ้า ก็ไม่มีอ่ะ
สรุปมีหรือไม่มีไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
แต่พี่พี่ไม่กล้าส่งรูปให้ถูกใจว่าพี่ไม่มีโอเค
ไม่มี ไม่มีหรอกใครจะไปมีบ้า ใช่ไหม
พี่จื่ออะไรเนี่ยพี่จื่ออะไรเนี่ย
ทำไมเราเชื่ออะไรแล้วมันทำไม
ไม่แล้วพี่จื่ออะไรอ่ะ
อะไรหลอกขอเบอร์แล้วก็มาหลอกถามชื่ออีก ได้ไงเนี่ย
หนูยังไม่ได้หลอกอะไรพี่ตอนนั้นแหละมีแต่พี่หลอกหนูเนี่ย
ก็คือหลอกขอเบอร์ไงก็เมื่อกี้ขอเบอร์
มีแต่พี่หลอกหนู
ให้ส่งรูปให้ดู
หนูแค่จะเช็คว่าพี่มีจริงหรือเปล่า
แล้วจะมาขอเบอร์ทำไมให้ก็ให้โพสต์ลงทวิตสิมันจะไปยากอะไรอ่ะก็ไม่ต้องขอเบอร์
แล้วถ้าเป็นเพราะเราทวิตหนูก็โดนหมดสิ
เดี๋ยวใครบ่นน่ะ
แล้วความลับหนูก็แตกหมดสิถ้าพี่ทำแบบเนี้ย
เอาจริงๆแล้วคุณชื่ออะไรดีวะ
บอบอฮะ
ไม่ถ้าคุณไม่ใส่หน้ากากคุณชื่ออะไร
บอฮะ
อืม
อืม
<laughs> ครับ ตามนั้นแหละ ผมว่าคุณไม่ได้ชื่อโบโบเว้ยเพราะว่าทรงคุณนี่แม่งไม่น่าใช่คนชื่อโบจัดเลย
สบายอ่ะ
หน้าตาหรือว่าทรงผมหรือว่าสีโอ๊ย อย่าขึ้นมา
คน
อย่าขึ้นมา
เดี๋ยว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 หยุดเลยหยุดเลยหยุดหยุดเดี๋ยวนี้
ว่าไงครับ
สัญญากันดูก่อน ว่าพี่จะแบบไม่
เราไม่มีรูปเราไม่มีรูป
โอเคสัญญากันดูก่อนว่าจะไม่บอกจะไม่จะจะ
เรา ก็เราไม่มีรูป
ฟังดูก่อนสิจะไม่บอกใครว่าพี่เห็นหน้าหนูอ่ะ
สัญญาครับว่าจะบอกทุกคนเลย